วันนี้ทาง ASUS เขาให้หนูมาประกอบคอม
ครับผม
ซึ่งหนูต้องบอกว่าหนูอะไม่รู้เรื่องอะไรเลยการ์ดจอแรม
อืม อืม
มีอะไรอีกนะพี่
CPU Mainboard RAM การ์ดจอ Hard Disk SSD Case Power Gaming Gear
โอเคค่ะค่ะ
ประมาณนี้เยอะไหม
เยอะค่ะหนูยังจำสับสนกันอยู่เลย
ครับ <laughs> ได้
<laughs> แต่ว่าวันนี้พี่ต้องมาเป็นผู้ช่วยหนูในการประกอบคอม
ใช่เหรอ
ใช่
ASUS เขาบอกว่าถ้าเราประกอบได้เนี่ยทั้งเครื่องโดยที่พี่ไม่ต้องลงมือเองอ่ะเขาจะให้คอมเราไปเลยไม่ใช่เหรอ
อ่ะ จริงเหรอ
จริงแต่ถ้าเกิดถ้าให้พี่ช่วยเนี่ยคือแค่ให้ช่วยประกอบเฉย
แป๊บนึงเขาให้คอมหนูจริงอะ
ๆใช่ถ้าเราประกอบได้ทุกชิ้นโดยที่พี่ไม่ต้องช่วยในการประกอบนะพี่แค่แนะนำอย่างเดียวเรายกกลับไปได้เลย
แล้วไม่บอกแต่แรกแป๊บนึงหนูไหว้เจ้าที่ก่อน
อันนี้ไม่ต้องใช้เจ้าที่
จริงว่า
ใช้ฝีมือใช้ฝีมือ
งั้นพี่ต้องช่วยหนูนะ
เดี๋ยวแนะนำ
อ่ะโอเคได้ค่ะเดี๋ยวมาดูว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะ
ได้ ได้ครับ
โอเคค่ะมาดูกันเลย
รบกวนทีมงานฮะส่งมาเลยฮะอุปกรณ์ฮะ นี่อันนี้ของจริงนี่ของจริงนี่ของจริง
อุ้ย
นี
อัน
่
ว้าว
มันเรียงกันดูทีเดียวเลยเอาแบบให้เห็นอลังการกันไปเลยนะฮะ
โอเคค่ะ โหหนักจัง
ว้าว เยอะไม่เหมือนเมื่อกี้กล่องเปล่าอันนี้ของจริง
โอ้
ตอนนี้ทีมงานเริ่มปวดหลังแล้ว
เนี่ยค่ะทีมงานอายุเยอะหนูก็บอกแล้วให้จ้างเด็กๆมาช่วย
อันนี้แหละเดี๋ยวนี้ยกเดี๋ยวผมยก
ลม
เดี๋ยวนี้ไว้ตรงนี้นะฮะ
โอ้โห
มาหยอกหยอกหยอก
โถพี่ก็
อันนี้โห อุปกรณ์เยอะมากอะเริ่มจากตรงนี้ก่อนไหม
โอเคค่ะ
อันนี้พัดลม
อันนี้คือพัดลม
ใช่ครับ พัดลมเป็น Thermaltake Ring Trio อันนี้จะเป็น RGB ชอบปกติชอบแบบไฟสีสีไหม
ชอบค่ะ
อันนี้ปรับได้ด้วยนะ
เย็บ
อย่างสีเหลืองเนี่ยอะไรฮะ
yellow ค่ะ
โอ้ไวมาก หัวไวมาก
แน่นอนหนูเก่งอะพี่หนูจบป.1 มาค่ะ
ครับผมอันนี้เป็นพัดลมเดี๋ยวใส่ไว้หน้าเคสเพื่อระบายความร้อนแล้วก็จะมีเรื่องของสีไฟด้วย
ว้าว
แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันนี่เป็น RGB เหมือนกัน
โอเคค่ะ
หนักนิดนึง
โอเคค่ะอ่ะ
อันนี้ก็จะเป็นตัวชุดระบายความร้อนด้วยน้ำ เนี่ยก็เวลาแบบทำงานตัดต่อเราตัดต่อเองปะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยครับตัวนี้จะช่วยระบายความร้อนเวลาตัดต่อให้อย่างสมมติ render คลิปแล้วใช้ sink ลมชุดระบายความร้อนด้วยลมปกติอาจจะ5นาทีตัวนี้อาจจะลดมาเหลือ3นาที
ค่ะ โอ
เพราะมัน้ระบายความร้อนได้ดีขึ้น
เจ๋งไปเลย
แล้วก็นี่เก็บไว้ก่อนละกัน การ์ดจอฮะ
อันไหนคือการ์ดจอ
อันนี้ฮะการ์ดจอ
ได้
นี่
อ่ะหนูไม่รู้เรื่องอะไรแล้วพี่ลำบากแล้ว
3060 ที่อันนี้ก็ไม่ได้คอมแล้วดิ
อ้าวแต่ถ้าหนูประกอบติด
อ๋อโอเคโอเค
หนูประกอบได้
อันนี้เป็นการ์ดจอ 3060 Ti
อ่า
ตัวเนี้ยหลาย ๆ คนอยากได้กันมากเลย โดยเฉพาะกับเกมเมอร์
โอ้โห
นี่เล่นเกมพลิ้วเลย
อันนี้คือดีใช่ไหมพี่
อันนี้อยู่ระดับกลางสูงแล้ว ราคาตอนนี้น่าจะประมาณ
ว้าว
30,000 กว่าๆตัวนี้เนี่ยแค่ตัวเนี้ย30,000ละ
จริงเหรอ
ใช่นี่3060 Ti TUF นี่ครับ
ASUS เขา
ใจดีนะ
ใช้
สปอนเซอร์เราถือว่าจ่ายหนักมากนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
ต้องขอบคุณ ASUS ROG มากเลยที่ส่งการ์ดจอให้ADBIG นะวันนี้
อันนี้ของหนู
โอเค โอเคหยอกหยอก
อ่ะหยอกหยอกอ่ะต่อไปอันนี้เป็นอะไร อันนี้แน่หนัก อันนี้เมมบอร์ด
อันนี้เดี๋ยวจะมีพลิกได้ผิดนิดนึง ข้างในนี้นะฮะ มี CPU ด้วย อันนี้แรม
ว้าว
อันนี้ก่อน CPU ก่อนแล้วกัน
โอเคค่ะ
Core i7
แน่น
Core i7 11700K
อืม
วันที่เราประกอบเนี่ย 26
ค่ะ
27 จะเปิดตัวใหม่แล้ว
จริงเหรอ
จริง จริง แต่ว่ามันยังแรงอยู่
อ๋อโอเค
คือพรุ่งนี้เปิดตัวก็จริงแต่ว่าก่อของจะมาอะไรแบบเนี้ยอีกนาน
ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของของหายากด้วย ตัวเนี้ยพี่ว่าก็เพียงพอกับเราใช้งานแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวไว้ทำไปแล้วเริ่มช้าเริ่มหนืดค่อยเปลี่ยนก็ได้
อ๋อโอเค
อันนี้ถือว่าแรงมากแล้วเป็น i7 Gen 11
ได้7นะคะ
นี่ i7 แล้วก็เมนบอร์ด
นี่ค่ะ
นี่ เป็น Z590 นะครับแล้วเป็น
ไม่เรียกว่า C เหรอคะ
C ก็ได้ Z ก็ได้ C ก็อังกฤษปะใช่ไหมถ้า
Z
Z
Z
เนี่ยแอปเซนี่ได้ อังกฤษภาษาอังกฤษนี่ได้
ได้ค่ะ
ถ้าเป็นเตาอะครับ
อ่ะมาที่อันนี้ต่อค่ะพี่
อันนี้ก็จะเป็นอ่ะ C590 หรือ Z590
ค่ะ
นะครับ เป็น plus Wi-Fi เป็นมี Wi-Fi ในตัว
อืม
ปกติแบบที่บ้านใช้เน็ตแบบไหนมีสายหรือ Wi-Fi
มีสายค่ะพี่
มีสายอันนี้ก็ได้ทั้งสายทั้ง Wi-Fi เลย แต่มีสายมันจะแบบเสถียรกว่าใช่ไหม
อ่าใช่
อันนี้ก็ใช้ได้กรณีแบบยกคอมไปไหนมาไหน
อืม
ได้เลย แล้วก็นี่ฮะ เหมาะกับน้องซัมมากเลย
อันนี้คือ
ซากุฮะ ปกตินี่ดูแบบกันดั้มไหม
ไม่ได้ดู
ไม่ดูเลยใช่ไหม
จริง
แต่เขาจัดเคสกันดั้มมาให้เลยอะ
จริงเหรอเขาอาจจะเห็นว่าหนูเป็นสาวที่แข็งแกร่ง
เออ เป็นไปได้ นี่เป็นซากุนะครับเป็นเคสที่
ว้าว
ROG ASUS ROG เนี่ย
ค่ะ
เขาไป collab กับกันดั้ม
อื
สวยมากตัวนี้
แต่ต้องเห็นข้างในเนาะ
ใช่ เดี๋ยวก่อนที่เราจะประกอบเนี่ยเราแกะให้ดูด้วย
โอเคค่ะ
นะครับ แล้วก็มีเรื่องของแรม
อ่ะ
กล่องนู้นก็ได้ครับ
อันไหนคืออันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ แรมเป็น Thermaltake ครับ TUF RAM นี่อลังการ 16 กิก 16 กิกะไบต์ปกติกิกเยอะไหมฮะ
ไม่ค่ะหนูไม่มีกิ๊ก
ไม่มีกิกนะ
ใช่ค่ะแฟนไม่ให้มี
โอเคครับผมนี่ก็คือตัวแรม
ใช่ค่ะ
16 กิกบัส 3,200 เดี๋ยวใส่อยู่ในเครื่องด้วย
ค่ะ เอาว้าว คอมประกอบมันมีแค่นี้ใช่ไหมคะพี่
มีหนึ่งอย่าง
อะไรอะคะ
นี่เลยครับ เป็นหัวใจสำคัญเลย
อ๋อ อันนี้ตัวจ่ายไฟใช่ไหม
รู้ได้ไงอ่ะ
มันมีวัตต์
เอ้ยโอ้โห
หนูฉลาด
ไม่ธรรมดานะเนี่ย นี่คือ power supply
อ้าวโอเค
750 วัตต์
โอเคอะ
นะครับเป็น TUF Series วันนี้ก็จะเน้นเป็นในส่วนของ TUF จะเยอะ TUF ก็คือจะเป็นซีรีส์ที่เป็นระดับแข็งแกร่ง เป็น TUF อะไรแบบนี้ครับ
อืม โอเค
แล้วก็ยังไม่หมดนะฮะมีแบบ gaming gear ให้ด้วยแล้วก็มีหน้าจอให้ด้วยนะครับ
โอ้
เราต้องเอาพวกนี้หลบก่อน
เดี๋ยวนะ
ทำไมเขาเปย์ขนาดนี้
ตายแล้ว อาจารย์หนูก่อน
เยอะจริงๆนะฮะ นี่ gaming gear มีเราเตอร์ด้วย มีคีย์บอร์ดมีโอ้โห
เอา
แอรอนกลับหัวกลับหัวฮะ
เอาโทษค่ะ
เดี๋ยวหน้าจอให้เข้าแล้วกันเนาะหน้าจอเยอะมากเลยน้องใจเย็นฮะน้อง ขอโทษครับขอโทษครับ จริงๆไม่ใช่น้องนะฮะ
รีบใส่รีบอ่ะ
แต่เนี่ยนี่ก็จะเป็นเราเตอร์อย่างที่เมื่อกี้พี่บอกว่ามันมีความเสถียรเรื่องของอินเทอร์เน็ตเนาะ
อืม
อันนี้ก็จะได้เป็นแบบ Wi-Fi 6 มันก็จะมีความเสถียรมากกว่า
อ๋อก็คือมันจะดีกว่าเราเตอร์ที่เขาที่เป็นเน็ตที่ให้มาอยู่แล้ว
ใช่ แล้วตัวนี้มาขยายสัญญาณได้ แล้วก็ต่อทั้ง
อ๋อ
LAN ได้ทั้ง Wi-Fi ได้
อืม
นี่วางข้างล่างก่อนเลย
อันนี้น่าจะเป็นแผ่นรองเมาส์
ลองแกะดูไหม
ได้
อันนี้เป็นแผ่นรองเมาส์ผืนใหญ่เลย ขวานหาย อุปกรณ์ขวานของผมหายไปผมจะใช้ อันนี้คมมากฮะอันนี้จริงๆจะอยู่หลังเมนบอร์ด แต่มันบาดมือพี่มาหลายรอบแล้ว
อ๋อ จริงเหรอ
พี่ก็เลยไม่ใช้มันเป็นที่ปิดเมนบอร์ดพี่จะมาแกะให้เรา
โอเค
คมมากจริงๆ
พี่ระวังอ่ะ
อันนี้เป็นแผ่นรองเมาส์นะครับ
อันนี้มันเป็นเซตเดียวกันหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับอันนี้เป็น ROG ในส่วนของ Gaming Gear แต่ว่าในฝั่งของเครื่องคอมอ่ะจะเป็น
อืม
TUF Series แกะเลย พี่แกะไม่ให้ละกัน
ว้าว
นี่ก็หนาวๆก็ใช้เป็นผ้าห่มได้
จริงเหรอ
ใหญ่ไหม
แต่พี่น่าจะใช้ไม่ได้ละ
เฮ้ย
<laughs> หยอกหยอกหยอก
เอาไม่เรียกกลับมาด้วยเอากลับมาเองก็ได้วะ โอเคน้องเขาไม่เรียกเรากลับมาด้วย
นี่มัน อุ้ยมันมีอะไรร่วงอะพี่
อ๋อเป็นคู่มือกับ
ซองกันชื้นเหรอ
ซองกันชื้นใช่ อันนี้ใส่กับกาแฟอร่อยมาก
บ้าพี่ก็พูดไปแต่พี่ชงให้หนู
<laughs>
นี่แผ่นรองเมาส์
ใช่ใหญ่มากใหญ่มาก
อุ้ย
ใหญ่ไหม
ใหญ่อะใหญ่
เต็มโต๊ะโต๊ะเราจะวางพอไหมเนี่ย
ได้ค่ะพี่เดี๋ยวอาจจะล้นด้านข้างออก
แต่ถ้าไม่พอเนี่ย ROG เขามี collab กับ IKEA นะ
จริงเหรอ
เออ ไม่ได้ tie-in เลย
อันนี้เรื่องจริงเหรอพี่
<laughs> เรื่องจริง
จริงเหรอ
มีจริงเผื่อโต๊ะไม่พอไป IKEA บางใหญ่ได้แล้วไปซื้อได้เลย
อ๋อ ก็เผื่อสนับสนุนต่อนะคะ
<laughs> ไม่ได้ tie-in เลยจริงๆ
นี่ค่ะ
ใหญ่นะ
ใหญ่อะใหญ่
ใหญ่มากใหญ่เวอร์ใหญ่เวอร์
วิแผ่นเขาหนาอยู่นะพี่
หนาใหญ่นะครับ
โหยาวมาก
เอาไว้วางพวกคีย์บอร์ดได้ด้วยบางทีแผ่นรองเมาส์มันวางแต่เมาส์ใช่ไหม
ใช่อะ
แต่ feel แบบบางทีเราใช้มือซ้ายเล่นคีย์บอร์ดไปมันอาจจะ ไม่เหมือนกันอย่างนี้
อ
ก็จะมีตัวนี้มาช่วยเสริม
ืม
เราข้ามมานี้ก่อนเลย
อันนี้วิหนักจัง
เราเป็นคนตัดวิดีโอเองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้ไว้เก็บ footage ได้ มันเป็น external SSD เป็นที่เก็บข้อมูล ใช่แต่ว่ามันต้องใส่ในฝั่งของตัว SSD เองนะอันนี้เป็นแค่กล่องเฉย
อันนี้กล่องหนักขนาดนี้เลยเหรอคะ
ๆไว้แบบพกพาแข็งแกร่งแข็งแกร่ง
อ๋อวิ น้ำหนักจะแบบ
เอาเรื่องอยู่ไหม
แต่ใส่มาแล้ว SSD
อ๋อใส่มาแล้ว
อ๋อในนี้มี SSD อยู่ด้วย
ใช่ ASUS ใจดีอีกแล้วอ่ะ
อันเนี้ อุ้ยอันนี้เราแกะดูได้ไหมอะพี่
แกะได้แต่ว่าต้องใช้เป็นเข็มจิ้มซิม แกะ
นี่ค่ะ
เขาบอกมาว่าไม่ให้พี่ช่วยไม่งั้น
พี่อันนี้ไม่ได้ประกอบเลยอันนี้แค่ดูอุปกรณ์
หยวนหยวนให้หยวนให้นี่เดี๋ยวแกะให้ดูก่อน
โอเคค่ะ
แค่นี้เอง นี่ฮะข้างในก็จะมีเป็น SSD อยู่แล้วแบบนี้
อืม
ตัวนี้คือที่เก็บข้อมูลเมื่อก่อนมันจะเป็นฮาร์ดดิสก์เนาะ
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้ด้วย footage พวก 4K หรืออะไรอย่างเงี้ยมันใหญ่เนี่ยใช้ตัวนี้เก็บมันก็จะไวกว่า
ค่ะ อืม
วิธีเก็บก็ประกบใส่กลับเข้าไปแค่นั้นเองครับ ง่ายมาก นี่ฮะเสร็จแล้วแล้วก็เอานี่ไปเสียบกับคอม
อืม
ตัด footage โอนข้อมูลอะไรต่างๆได้เลย
อ๋อ เยี่ยมเลยค่ะ อ่ะ
สุดมาก นี้เป็นตัวเมาส์
เท่อะเหมือนเป็นพวงกุญแจได้ด้วยนะเนี่ย
ใช่
นี่
อันนี้เมาส์ฮะ
หนูเหรอคะ
ครับหนูนี่แหละครับใช่ครับ
นี่ค่ะแน่น
ใหญ่ไปไหม กับมือเราไหนลองจับดูได้อยู่ไหม
ๆอุ้ยได้ค่ะเพราะปกติเมาส์ที่ใช้ก็จะใช้ตัวใหญ่แบบนี้
ใหญ่อยู่ อ๋อเพราะส่วนใหญ่ถ้าแบบตัดวิดีโอหรือบางที ทำ edit ต้องใช้แบบน้ำหนักเยอะหน่อยใช่ไหม
ใช่ บางทีหัวร้อน
หัวร้อนทุบเมาส์
หัวร้อน
ทุบไปเลยฮะ ASUS ใจดี
อ๋อนี่คือจะให้แบบซ้ำอีกเหรอ นี่ค่ะ
แกะเลยแกะเลยมาโชว์มาโชว์
อันนี้
นั่นแหละฮะ เดี๋ยวเพื่อแบบประกอบเสร็จแล้วเราจะได้เอามาเสียบทีเดียวเลย
อ๋อโอเคค่ะ
ให้ดูไฟด้วยอะไรด้วย
อันนี้ต้องเก็บไว้ในไหนดี
อันนี้เก็บในกล่องนี้ฮะเดี๋ยวให้เราแกะตัวคีย์บอร์ดก่อนเลย อันนี้แกะมาแล้ว
กล่องเขาหนักนะ เฮ้ยทุกคนจริงกล่องมันหนักมากเลยนะซ้ำไม่คิดว่าของจะหนักขนาดนี้
เขาส่งมาเหมือนแกล้งเลยเนาะส่งมาแต่ของใหญ่ๆหนักๆทั้งนั้นเลย
โอเคค่ะ แน่ โอ้ จะดวน เขาแถมเครื่องคิดเลขด้วยค่ะพี่
ใช่ครับ ไม่ใช่ อันนี้มันเป็น numpad numeric ที่แยกได้ เราสามารถนำมาประกบกับคีย์บอร์ดได้
อ๋อใช่
แล้วเราก็สามารถถอดได้ ปกติเล่นเกมไหมฮะ
เล่นค่ะหนูนี่ตัวเล่นเลยค่ะพี่
หัวร้อนบ่อยไหม
โหใช้ได้เลยค่ะ
<laughs> ไม่น่าถามเลยเนาะ
<laughs> ใช้ได้
คือต้องบอกว่าอันนี้มันทนทานนะครับ มันเป็น
อืม
optical switch มันจะทนทานกว่า mechanical แล้วก็เวลาเราเล่นเกมเนี่ยเราโดยเฉพาะเกม first person เนี่ย
ค่ะ
บางทีเรากว้านเมาส์บางที ระยะ
อ่ะค่ะ
ตัวนี้ถอดมาสลับมาฝั่งนี้ได้
อ๋อสามารถต่อได้สองฝั่ง
ใช่ หรือว่าจะไม่ใช้เลยก็ได้
อ๋อโอ้ยอันนี้เจ๋งอันนี้เจ๋ง
นี่ ใช่ เหมาะสำหรับสายเล่นเกมหัวร้อนเลย
นะ นี่ค่ะเอาตัวนี้
อันนี้ก็Claymore นะครับคีย์บอร์ด นี่ก็อุปกรณ์ gaming gear อ๋อมีหูฟังด้วยตัวนี้อีกหนึ่งอันนะครับ
โอ้เขาจัดมาให้ทั้งเซ็ต
Cetra 2 ใช่ครับ ครบเซตเลย
อันนี้ จริงๆนี่ปกติหนูใช้หูฟังแบบอันใหญ่ๆใช่
เป็นครอบหู ตัวนี้ก็เผื่อเราใช้โทรศัพท์ Android ที่เป็น USB Type C หรือว่า iPad ก็เอามาใช้ได้ด้วยกันเลย
ค่ะ อืม
อ่ะ นี่ครับ
นี่ค่ะ
Cetra 2 อันนี้เผื่อแบบเปลี่ยน feel มั่งมาเล่นเกมแบบ Free Fire เล่นผ่านมือถืออะไรอย่างนี้เนาะใช้ตัวนี้ได้ จริงๆเปิดออกมาได้เลยเอามันติดกาวอยู่ปะหรือว่าเป็นแม่เหล็กอ่ะนี่ไงชึบนี่
อ้าว อ๋อ โอเคอันนี้อุ้ยสวยอ่ะ
จะมีแบบ hard case มาด้วย
อันนี้เป็นกล่องเก็บเหรอคะ
ใช่ครับเป็น hard case เอามาได้เลย โดยข้างในก็จะมีเป็น in ear ไซส์ต่างๆ
อืม
อยู่ข้างใน
หนูกลัวทำของเขาพังจังเลยอะ
มันเป็นของเราแล้วนี่เอ้ยยังยังยังเพราะเรายังไม่ได้ประกอบใช่ยังยังต้องระวังอย่าให้พัง
อ๋อจริง เอ้ย
เพราะยังไม่ได้ประกอบ
โอเค ประกอบแล้วก็รู้เรื่องเลย
<laughs> เดี๋ยว ถ้าแบบพี่ขันน็อตทีเดียวนี่คืออดเลยใช่ไหมช่วยขันนิดนึงนี่ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ใช่อะ
ASUS เขาจะใจร้ายขนาดนั้นไหม
เขาจะแบบใจดีแบบแน่ เนี่ย
ให้ช่วยได้นิดหน่อยอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวให้ผู้ชมมาช่วยดีกว่า100 กว่าคนที่นั่งดูเราอยู่
เนี่ยค่ะเดี๋ยวให้คุณลุงด้านหน้ามาช่วย
คุณลุง คุณลุงเลยเหรอ ครั้งหน้าจะไม่มีละ
<laughs> หยอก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 อ่ะนี่นะคะข้างในก็จะมีของ
ครั้งหน้า อันนี้เป็นตัวหูฟังที่เป็นที่ล็อกหู
อืม
แล้วก็จะมีเป็น in-ear ไซส์ต่างๆที่แถมมานะครับ นี่
เผื่อกรณีหูไม่เท่ากันเหรอ
ใช่หรือถ้ากรณีว่าบางคนใส่แล้วระคายหูเนี่ยมันก็จะมีแบบโฟมมาให้โฟมมันจะแบบนุ่มกว่าบางทีถ้าเราใช้นานๆเนี่ยแบบโฟมมันจะ
อ๋อ อ๋อนี่
สรีระเรามันจะช่วยได้ มันจะเข้า มันจะมีความ soft มากกว่า ที่เป็นซิลิโคนนะครับ อ่ะ เป็นไง เยอะไหม
เยอะมาก
วันนี้ เอาเลยไหมเริ่มเลยไหม
อ่ะได้เลยค่ะพี่
ได้เลยนะ
เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา
เรามาประกอบเพราะว่านั่นใช้อีกประมาณ 7 ชั่วโมงครึ่ง
นะค่ะ กลับบ้านไม่ได้ค่ะพี่เคอร์ฟิว
เคอร์ฟิวเฮ้ยเดี๋ยวนี้เคอร์ฟิวที่เป็นตัวสีส้มปะ
อ่ะนั่นมันกาฟิลอะพี่โหดีนะเนี่ยหนูยังเคยดูไม่งั้นตอบไม่ทันนะ
ยุคเราทันอยู่ใช่ไหมกาฟิลเนี่ย
ทันค่ะทัน
โอเค
ค่ะ ใช่ เพราะว่าย่าหนูเคยบอก
รู้ฮะรู้จักป๊อปอายไหมป๊อปอาย
ป๊อปอายที่กินผักขมเหรอคะ
เออรู้จักใช่ไหม
ยายหนูเคยบอกค่ะ
โอ้โหตายแล้วทอมแอนเจอรี่รู้จักไหมทอมแอนเจอรี่
รู้จักรู้จักค่ะ
ใครบอก
แมวเป็นแมวอันนี้ย่าบอกอีกคนนึง
ทำไมย่าเยอะจังย่ากับยายอ่ะเดี๋ยวนี้เก็บก่อนแล้วกันเนาะ
โอเคค่ะ
นี่เป็น gaming gear ของเรา
หนูเก็บไม่ถูกเลยนะพี่
จริงๆก็เดี๋ยวม้วนเก็บแล้วกันเพราะว่าพี่เชื่อว่าเราประกอบไม่ได้หรอก
อ้าวพูดอย่างนี้หนูไม่อยากจะอวดว่าพี่หนูทำการบ้านมาดีมาก
เยอะ ยังไงฮะ
ดูหนูอ่ะ
จริงเหรอ
จริงหนูอ่ะไม่รู้เรื่องคอมหนูเรื่อง
พี่ขอโทษ พี่ปรามาสเราเกินไป
ประมาทค่ะพี่ นี่หนูถึงกับว่าอันนี้อะไรนะเมมบอร์ด
เมนบอร์ดใช่
หนูถึงขั้นจดเลยนะว่าอันนี้คือตกใส่อะไร
อ๋อ มีขั้นตอนหนึ่งด้วย
ใช่อะใส่ CPU ก่อน
แล้ว แล้ววาด manual ด้วย
ใช่ค่ะ
ใช้มือ draw เลย
ใช่ค่ะ
โห ล้ำมากอ่ะ
หนูไม่คิดว่ามันจะออกมาหน้านี้จริงๆกันเนี่ยโอเคนะคะ วันเนี้ยหนูว่าหนูประกอบได้แน่นอน แล้วหนูต้องได้คอมกลับบ้านด้วย
ท่านผู้ชมฮะ มีถึงแบบอะไรเนี่ย ประกอบเคสติดตั้ง power supply สายไฟจาก power 24 pin เข้าเมนบอร์ด เออทำไมบ้านมาดีจริง ติดตั้งเมนบอร์ด อ่ะพี่ไม่ต้องแล้วล่ะ งั้นอ่ะ
ไม่ได้พี่ ต่อเพราะว่าต่อให้หนูรู้หนูก็กลัวแบบมันต่อไม่
เพราะว่าเราไม่เคยทำมาก่อน
ใช่ใช่ค่ะ
นะฮะ
หนูก็เพิ่งรู้ว่าไอ้นั่นเรียกว่า pin หรืออะไร
อ๋อ เอ้ยแต่ยังมีอีกอย่างหนึ่งเอาก่อนเลยแล้วกัน ทีเดียวไปเลยเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะจัดลำบาก
อ๋อได้
เป็นอีกหนึ่งของใหญ่
ได้ค่ะ
มาฮะ เดี๋ยวดูข้างนอกแล้วกันอันนี้ เพราะว่าถ้าประกอบเดี๋ยวมันจะลำบากนิดนึงอุ๊บนี่
อุ้ย อันนี้คือ
หน้าจอฮะเอาซัมเมอร์ซัมเมอร์หายเอา
โอเคค่ะทุกคน
โอเค เป็นหน้าจอ
ค่ะ
อันนี้เขาส่งมาให้ 2 ตัว เพราะว่าตัวหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวนี้อาจจะมีการทำ stream
ใช่
จอหนึ่งไว้ไลฟ์จอหนึ่งไว้เล่นนะครับ หรือว่าไว้ตัดต่อ 2 จอนะฮะ
ค่ะ
มี 27 นิ้วกับ 25 นิ้วนะครับ
24.5
เดี๋ยวนี้เขาปัดไง
อ๋อเขาปัดขึ้น
marketing นิดนึง
อ๋อ
ถ้าเป็น 23.6 จะปัดเป็น 24
อ๋อ
ถ้าเป็น 24.5 ปัดเป็น 25
ก็เขาไม่ทำให้เต็มไปเลยค่ะพี่
ต้องถามทีมงานแล้วล่ะฮะ ผมก็ไม่รู้จะตอบยังไงเหมือนกัน
อ้าววันนี้ให้ไปสองจอเลยอ่ะ
ให้มา 2 จอเลย อ่ะ นี่ครับก็จะเป็น 165 เฮิร์ตซ์กับ 144 เฮิร์ตซ์นี่ IPS ทั้งคู่สเปคอยู่ตรงนี้ ด้านข้างด้านข้าง
ไหนสเปคขาวตีหมวยอึม
ฝั่งนี้ เฮ้ยนี่เลย
นี่ค่ะ
นี่ใครที่อยากได้นะฮะดูน้องซัมเมอร์แล้วอยากซื้อมาใช้บ้าง จัดได้เลย
ค่ะ
TUF VG 27A นะครับแล้วก็ VG 259 2ตัวนี้ เดี๋ยวตอนที่มันเสร็จแล้วยกไปบ้านเราแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูด้วยเนาะ
ได้
set up โต๊ะ desk set up desk อะไรแบบนี้เลย
โอ้โห
ไหวไหม
หนูยกไม่แล้วเนี่ยหนูขอลองยกหน่อยพี่
เดี๋ยวยกจากข้างล่างดีกว่า ทางนี้มันจะแบบนั่นหน่อยอ่ะ
โอเค
ได้ไหม
อ๋อได้อยู่ได้อยู่แต่เมื่อกี้มันน่าจะสูง
แล้วเราจะขนไปยังไง พี่ไม่ไปส่งนะ
ไม่เป็นไรอะหนูเรียกรถก็ได้ค่ะพี่
หยอกหยอกอ่ะก็ เดี๋ยวเรามาเริ่มประกอบกันเลย
โอเคค่ะ
คิดว่าจะติดไหมฮะ เราลืมทำอะไรหรือเปล่า เราขอเช็คก่อน ไม่น่าลืมนะ ครบหมดแล้วนะ ละเอียดขนาดนี้ แล้วมันก็ติดไหม ไม่ติดเพราะยังไม่ได้กด power ข้างหลัง
ใช่ค่ะ
เสียงน้ำมาแล้ว
จริงปะ
อุ่นใจได้
ทุกคนคะมันติดแน่นอน
อ่ะ เรียบร้อย เสร็จแล้ว นี่
ทันแทนและสุดท้ายนะคะซัมก็สามารถประกอบได้ค่ะพี่
ตอนนี้ก็เป็นเวลา4โมง จากที่เราประกอบกันประมาณบ่ายโมงก็ไม่นานนะ
ไม่นาน
ไม่นานไม่นานมีชุดน้ำด้วยมีอะไรด้วยนะครับบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามบ่ายสี่เป็นไงบ้างความรู้สึกหลังประกอบเสร็จ
เอาจริงๆหนูว่ามันอาจจะเพราะว่าหนูทำการบ้านมาเยอะด้วยแหละค่ะ ก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้ยากมาก
หนึ่งจาก0ถึง10ความยากอยู่ระดับไหน
หนูให้6
ก็ไม่ยากนะ
ใช่หนูว่าถ้ายากก็คือการต่อพวกอันที่มันเป็นปลั๊กเล็ก ๆ ที่เข้าเมมบอร์ดเพราะถ้าเราไม่รู้มันก็จะแบบ
ใช่
ก็จะไม่ติดเลยค่ะ
หรือแต่บางทีต้องมาดูคู่มือเอาซึ่งก็มาไล่อะไรอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
ใช่
นี่ก็เรียบร้อยไปแล้ว
ค่ะ
เนาะเดี๋ยวเอาไว้ไปตั้งบนโต๊ะที่บ้านซัมเมอร์เดี๋ยวก็รอดูกันแล้วกัน
ค่ะ
ว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ ติดตามได้ที่ไหนเนี่ย
Summer 150ค่ะ
Summer 150
พี่ต้องไป follow หนูด้วยนะ
ได้เลย ช่องทางไหนบ้างครับ
ก็มีทาง
ช่อง 3 ช่อง 5 ช่อง
ที่ช่อง 31 ค่ะนั่นเป็นช่องวัน
7อ๋อ เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้ว 3579 ITV มันเก่าไปแล้ว
ไม่ได้หนูไม่รู้จัก
ไม่รู้จักรู้จัก ITV ไหม
ไม่รู้จัก
อ๋อรู้จัก UBC ไหม
ไม่รู้จัก หน้าหนูเชื่อถือได้ป่ะพี่
อ่ะก็ไปติดตามทางซัมเมอร์ได้นะครับใน
ค่ะ
Facebook
ค่ะ
ใน YouTube
ค่ะ
Instagram
ค่ะ
TikTok
ค่ะ
แล้วมีที่ไหนอีกไหมฮะ
ไม่มีค่ะมีนอกจากที่บ้านแล้วค่ะ
โอเคนะครับนี่เรียบร้อยไปแล้วก็ถือว่าทำการบ้านมาดีมากๆนะ
ค่ะ
ใช่
คะแนนการบ้านหนูพี่ให้เท่าไหร่
โอ้โห คือไม่เคยแบบว่าไปช่วยใครประกอบมันไม่เคยเห็นใครวาดรูป drawing แบบนี้แล้วก็ขีดขีดเขียนเขียน
จริงเหรอพี่
จริง ๆ ไม่เคยไปประกอบมาก็หลายสิบคนนะ ไม่เคยมีใครทำการบ้านเยอะขนาดนี้มาก่อน
โอ้ย
สุดยอดมาก
โอเคนะคะอ่ะไงก็วันนี้นะคะ ต้องขอบคุณทาง ASUS ด้วยนะคะซัมประกอบติดแปลว่าคอมนี้ก็เป็นของ
ครับ พี่ไม่ได้ช่วยเลย ถ้าใครดูเมื่อกี้พี่ไม่ได้ช่วยเลย
ปรบมือพี่ปรบมือปรบมือค่ะปรบมือค่ะหน้าม้าหน้าม้าปรบมือด้วยค่ะ
ผู้ชม100กว่าคนที่อยู่ในสตูช่วยปรบมือด้วยนะฮะ
แต่ว่าตอนนี้หนูเขย่งเขย่งอยู่นะ
เดี๋ยวพี่ย่อให้ก็ได้
คือถ้าเห็นก็กลัวว่าเคสมันจะสูงมาก
ชอบไหม ออกมาแล้วชอบไหมไฟ RGB เอ่ยสีสันหน้าตาแบบนี้
โอ้ย
นี่
นะโคตรเท่เลยอ่ะ
เท่เนาะเท่เนาะ
อย่างเท่เลยอ่ะทุกคน
ปรับไฟได้อะไรได้ สวยงามอ่ะเดี๋ยวไว้เดี๋ยวซัมยกกลับบ้านไปแล้วเดี๋ยวอย่าลืมลงคลิปตอนมันเสร็จสมบูรณ์ให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยเนาะ
ได้ค่ะ
ได้ครับ วันนี้ก็ขอบคุณซัมด้วย
ขอบคุณค่ะ
มาร่วมทำคอนเทนต์กันขอบคุณทาง ASUS ROG ประเทศไทยด้วยนะครับ เดี๋ยวในวิดีโอหน้าจะทำอะไรกันนั้นรอติดตามกันได้ครับ
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะซัมเมอร์ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ไปด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปหน้า วันนี้ซัมกับพี่บิ๊กขอตัวลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีครับ ใช่ครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เดี๋ยวต้องไปลง Windows ให้น้องด้วยเนี่ย ใช้ Windows 11 เลยไหม
อุ้ยหนูใช้ไม่เป็นอ่ะ
เหรอ
มันใช้ยากไหม
งั้นลง 12 ไปเลย
มันมีแล้วเหรอ
ยังไม่มา โอเค สวัสดีครับ